Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว เอ็นดริก ฟิลิเป้มาเยือนเรอัลมาดริด โดยล่าสุดนี้นะครับ เจ้าหนูเอ็นดริก ฟิลิเป้กองหน้าจากพาลเมรัส ที่ได้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรเรอัลมาดริดไว้แล้ว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการพาพาลเมรัสคว้าแชมป์ลีกของบราซิล ตอนนี้ครับเจ้าหนูเอ็นดริก ฟิลิเป้ก็ได้อยู่ที่มาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับเจ้าหนูเอ็นดริกเนี่ยเป็นที่ได้รับคำชื่นชมค่อนข้างเยอะครับกับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และแฟนๆเรอัลมาดริดครับก็รอเจ้าหนูคนนี้มาสวมเสื้อชุดขาวแทบจะไม่ไหวแล้ว อยากจะดูฟอร์มของเจ้าหนูคนนี้ โดยเอ็นดริกนะครับในการที่มาเรอัลมาดริดในครั้งนี้ฮะมาเพื่อพบปะกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ครับและอีกหนึ่งเป้าหมายของเอ็นดริกก็คือการที่จะเข้าร่วมชมเกมการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ครับที่ซานติโกเบร์เบลเป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับบียาเรอัลโดยตอนที่เอ็นดริกมาถึงกรุงมาดริดนะครับก่อนที่จะไปเจอเพื่อนๆและท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสนะครับเอ็นดริกเนี่ยก็ได้ถือหนังสือพิมพ์มาก้าครับมาโชว์กับสื่อที่ดักรอถ่ายภาพกันไว้ด้วยเลยนะฮะและเมื่อหลังจากที่เจ้าหนูเอ็นดริกนะครับได้เข้าไปเจอกับเพื่อนๆร่วมทีมใหม่ของสโมสรเรอัลมาดริดหลังจากนั้นเนี่ยทางคาร์โลอันเชลติครับก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเอ็นดริกไว้ประมาณนี้ครับคำแนะนำของผมคือ enjoy กับช่วงเวลานี้และกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาพัฒนาไปมาก เราดีใจที่เขาจะมาเป็นผู้เล่นของเราตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ซึ่งเรายินดีต้อนรับเอ็นดริกมากๆ เขามาที่นี่เพื่อเยี่ยมเยียนพวกเรา และเพื่อเข้าชมเกมกับบียาเรอัลและนอกจากคาร์โลอันเชลตินะครับคูนี่กาลาฟัตหัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริดครับก็อยู่กับเอ็นดริกที่เบลเดเบบาสในเมื่อวานนี้ด้วย พร้อมได้พูดคุยเรื่องแผนการสโมสรที่มีเอ็นดริกเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์และเรอัลมาดริดนะครับต้องการที่จะดูแลเอ็นดริกให้ดีที่สุดเพื่อให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เมื่อเขาต้องย้ายมาที่สโมสรในปีหน้า ก็อดใจกันแทบไม่ไหวแล้วนะครับ ในการที่จะรอชมฟอร์มของ Wonder Kid ครับจะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดสำหรับเจ้าหนูเอ็นดริกวัย สิบเจ็ด ปีณตอนนี้ ผมเชื่อว่าเอ็นดริกจะเข้ามา support ในส่วนของแดนหน้า และสามารถช่วยเติมเต็มในจุดที่ขาดหายไปได้อย่างแน่นอนครับ แล้วไว้รอดูฟอร์มกันในเดือนกรกฎาคมปีหน้าครับผมสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ